เมื่อเช้าก็ลงมาดูน้ำแล้วนะครับ พอตกประมาณสักบ่ายเท่าไหร่วะ บ่าย 2 บาทตอนเนี้ย น้ำแม่ละเมาที่อยู่ท้ายสวน เริ่มจะเต็มมาอีกแล้วครับ <coughs> เมื่อเช้านี้ยังครึ่งนะ นี่เริ่มเต็มมาแล้ว โอ้โห ข้าวโพดแปลงนี่ก็บ่มาหักเนาะ ลุงเอ้ย หักได้ละกา โอ้โห เต็มเลยอะ ซัดมานี่เต็มๆ เลยอะ ก่อนตั้งเครื่องใช่ปะ ตั้งเครื่องที่ สูบญี่ปุ่น เข้ามา 2 วา